สวัสดีครับแฟนๆช่องสับขาหลอกอยู่กับผมเจษสับขาหลอกเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลวันละ3คู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของเราด้วยนะครับแล้วก็ย้ำว่าเดี๋ยวคืนวันนี้1ทุ่มมีไลฟ์สดทางเพจแล้วก็ TikTok ของสับขาหลอกด้วยนะครับฝากไลน์ @jd33 เหมือนเดิมครับเราเป็นไลน์กลุ่ม VIP โปรโมชั่นดีๆต่อเนื่องจากฟุตบอลโลกแจกเสื้อบอลของแท้เหมือนเดิมนะครับเอามาถึงค่ำคืนนี้3คู่ครับไปเริ่มที่คู่แรกเวลาตี 3ตรงนะครับลีกเอิงฝรั่งเศสปารีสแซงต์แชร์กแมงทีมจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับอองเช่ทีมบ๊วยเปเจ 44 แต้มเกมล่าสุดในลีกเสียฟอร์มนะครับบุกไปแพ้ลองมา 1-3 ครับแต่ว่าข่าวดีคือได้เนย์มาร์พ้นแบนแถมตามข่าวลิโอเนลเมสซี่น่าจะกลับมาลงเล่นนัดแรกหลังบอลโลกก็ทำให้3ประสานจะเป็นเนย์มาร์เอ็มบัปเป้และเมสซี่นะครับเจอกับอองเช่จมบ๊วยมี 8 แต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับลอริยองไป 1-2 นะครับอัดเดลลาซิมากับอามินซาลามาเป็นคู่กองหน้าครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันเปเชชนะ 2-1 ในบ้านเกมเยือนบุกถล่ม 3-0 ก่อนเกมเปเชเป็นต่อเกือบ 3 ลูกนะครับผมว่าไม่น่ามีปัญหาครับยิ่งเกมที่แล้วแพ้มาเกมนี้เปเชจัดหนักแน่เจอบ๊วยทั้งทีการันตี 3 ลูกลุ้นเม็ด 4 เชียร์เปเชนะครับ คู่ต่อมาตี 3เช่นเดียวกันครับไปดูลอริยองอันดับ 6 จะเปิดบ้านเจอกับโมนาโกอันดับ 5 ลอริยอง 31 แต้มเกมล่าสุดบุกชนะอองเช่ 2-1 นะครับเซฟานดิยาร่าดันโกวัตตาร่าหน้าเป้าเป็นเตเรมมอฟฟี่ครับเจอกับโมนาโก 33 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะแบรด 1-0 นะครับเควินโฟลันเจ็บลงไม่ได้3นารุกอเลสเดอร์โกโลวินบลิวเอมโบโลวิซัมเบนเยตแดนะครับ ฤดูกาลที่แล้วเจอกันลอริยองเปิดบ้านชนะ 1-0 ได้ซ้ำครับก่อนเกมโมนาโกบุกมาต่อ 0.5 นะครับฟอร์มเนี่ยผมว่าจริงๆพอๆกันด้วยครับชื่อชั้นโมนาโกอาจดูดีกว่าแต่ว่าลงไปเล่นจริงๆในลอริยองสู้ได้ครับผมว่าเกมแบบนี้ซื้อ2มุมเชียร์ลอริยองไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในบ้านตัวเองนะครับปิดท้ายที่เวลาตี 3ตรงครับไปที่คาราบาวครับรอบ 8 ทีมครับเซาท์แฮมป์ตันจะเปิดบ้านเจอกับแมนซิตี้เซาท์แฮมป์ตันจมบ๊วยในพรีเมียร์ลีกด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าลงเล่นในเอฟเอคัพบุกชนะพาเลตมา 2-1 ตัวหลักก็เจมส์วอร์ดพลาวโมเมดเอลยูนุซี่เชอดัมนะครับเจอกับแมนซิตี้ก็ลงเล่นใน FA คัพถล่มเชลซีมา 4-0 นะครับก็จะมีเกมกับแมนยูในพรีเมียร์ลีกวันเสาร์นี้ครับดังนั้นคืนนี้คาดว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าน่าจะ rotation อยู่แล้วนะครับผู้เล่นประตูอย่างออเตก้าน่าจะลงต่อครับแบ็คขวาซ้ายอย่างโกเมสกับลูอิสเหมือนเดิมตรงกลางอาจจะได้เห็นคันวิฟิลิปลงตัวจริงได้ซ้ำนะครับแนวรุกโคพาเมอร์ฮูเลียนอาวาเลสพวกนี้ก็มีโอกาสออกสตาร์ทตัวจริงต่อเนื่องนะครับเจอกันมาฤดูกาลนี้ 1 นัดแมนซิตี้ถล่ม 4-0 ในพรีเมียร์ลีกครับก่อนเกมแมนซิตี้บุกมาเป็นต่อ 1.5 นะครับคือผมมองว่าเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยเจอ ควรจะต้องเป็นเน้นสมาธิกับการหนีตกชั้นครับซิตี้แม้ว่าจะส่งสำรองลงเล่นแต่เหนือกว่าเซาท์แฮมป์ตันชัดเจนมากครับผมว่ายังไงก็ไหลครับจะบุกมายิงขาดถึง2ประตูได้เชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับสรุป 3 ทีมชอบปารีสแซงต์แชร์กแมงลอริยองและแมนซิตี้ครับเหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วยสำหรับไลน์แอดของเราครับ @jd33 นะครับเราเป็นไลน์กลุ่มแบบ VIP มีโปรโมชั่นดีๆต่อเนื่องจากฟุตบอลโลกสมัครสมาชิกใหม่ได้เสื้อบอลของแท้ทันทีแบบไม่ต้องลุ้นนะครับและเดี๋ยวคืนนี้เจอกัน1 ทุ่มไลฟ์สดทั้งทางเพจแล้วก็ TikTok ของสับขาหลอกครับขอทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ